หนองกบนะคะอำเภอหนองแซงจังหวัดสระบุรีนะคะ พอดีได้มาร่วมเวทีเรื่องการรับฟังความรู้แล้วก็เรื่องผลกระทบของโรงไฟฟ้าที่จะมา ในพื้นที่ตำบลหนองกบเราอะนะคะ ในฐานะที่มาวันนี้นะคะก็อยากจะสัมภาษณ์ผู้ใหญ่ปฐมมนต์นะคะในฐานะที่เป็นคนในพื้นที่และเกิดที่นี่อยู่ที่นี่มานานนะคะอยากให้เล่า วิถีชีวิตในอดีตประวัติศาสตร์ของที่นี่ค่ะ
ค่ะ ก็คงจะ เล่าคร่าวๆเนาะส่วนหนึ่งก็คือต้องบอกว่าคนตำบลหนองกบเนี่ยนะคะก็ชุมชนดั้งเดิมเนี่ยนะคะที่มาก่อตำบลต้องว่าอย่างนั้นเนาะเพราะว่ามันจะมีหมู่7บ้านโคกกระต่ายเนี่ยฮะก็คือกับหมู่1บ้านหนองหลัวเนี่ยก็เป็นชุมชนมาจากลาวเวียงนะคะที่ถูกไล่ต้อนมาตั้งแต่สมัย สงครามโลกนะคะตั้งแต่สมัยสงครามโลกในรัชกาลที่1นะคะโดนไล่ต้อนมาทั้งสมัครใจแล้วก็ ไม่สมัครใจนะคะ มาอยู่ก็มาอยู่กันที่เมืองเพียวที่สมัยก่อนที่เราเรียก
เมืองเพียวปากเพียวอ๋อตำบลปากเพียว
เพียวเมืองเพียว ห้าปากเพียวเนี่ยค่ะ สมัยก่อนเนี่ยเขาอำเภอเมืองเนี่ยก็คือเขาจะชื่อว่าเมืองเพียว
เมืองเพียว
นะคะก็คือเขามาดูทำเลแล้ว เป็นตำบลค่ะเดี๋ยวนี้เป็นตำบล
ตำบลปากเพียว
ค่ะตำบลปากเพียวคือพวกเราก็จะเรียกว่าเมืองเพียวนะคะเนี่ยชุมชนลาวเวียงก็จะถูกไล่ต้อนมาอยู่ที่เมืองเพียวก็จะกระจายไปอยู่หนองโนมั่งแล้วก็ทางเฉลิมพระเกียรติมั่งอะไรอย่างเงี้ยทางแก่นคอยเสาให้แล้วแต่นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้นี่เองก็คือ
เสาให้
คนกลุ่มหนึ่งจากลาวเวียงเนี่ยก็คือก็จะเดินดูพื้นที่กันมานะคะจนมาถึงหนองแซงเนี่ยก็มาเห็นหนองน้ำใหญ่นะคะ
อืม
ก็คือมีต้นแซง
ไม่เคย
แล้วก็มีหนองน้ำใหญ่เขาคิดว่า ยังมีอยู่เล็กน้อยค่ะยังมีอยู่ก็คือมันเป็นแหล่งความอุดมสมบูรณ์
ค่ะ
นะคะ ชาวเมือง คนลาวเวียงเนี่ยก็เลยคิดว่าเอ๊ะตรงเนี้ยมันเป็นแหล่งอะไรเป็นแหล่งที่อุดมสมบูรณ์นะคะก็เลยตั้งรกรากกันอยู่ที่หนองแซงแต่ก่อนเป็นกิ่งอำเภอเมืองนะคะกิ่งอำเภอหนองแซง
ขึ้นกับเสาให้
นะ ขึ้นกับเสาให้นะไม่ใช่อำเภอหนองแซงนะคะ
เป็นอำเภอเล็ก
พอมาอยู่กันก็จับจองที่พอมาอยู่กันต่อมาเนี่ยมันก็เกิดลูกเกิดหลานเนาะคนเยอะเข้า เขาก็เดินกันมาเรื่อยๆนะคะเดินมาจนถึงหนองไฟโซเขาเรียกบ้านอะไรบ้านโนนฝาว
ๆ
ใช่ไหมคะ
บ้านเนี้ยโนนฝาว
บ้านโนนฝาวแล้วก็บ้านหนองฟัก
หนองฟัก
บ้านหนองฟักนั่นแหละพวกเราเวียงทั้งนั้นค่ะแต่ว่า
อืมอืม
คนหนองแซงเนี่ยเป็นคนที่แบบยังไงไม่ค่อยจะรู้ประวัติศาสตร์ของตัวเอง
ใช่หนูก็เพิ่งรู้ค่ะเนี่ย
นะคะแต่ว่าเราเนี่ย ทำเรื่องนี้อยู่ไงอยากจะรู้นะคะอยากจะรู้ว่าเอ๊ะต้นรากฐานของเราเนี่ย
อืม
รากเหง้าของเราเนี่ยมันมาจากไหนอย่างไรเพราะฉะนั้นก็
หมายถึงควายสวยงามนะไม่ใช่ควายโซอะไรอย่างนี้นะ
อ่า
ค่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้นี่เองเราก็ คนหนองฟักเนี่ยนะคะเขาก็มาแต่งงานกับคนแถวเนี้ยนะคะก็เป็นมาตั้งหมู่บ้านชื่อหมู่บ้านหนองหลัว
ค่ะ อืม
ผู้ใหญ่พันเนี่ยนะผู้ใหญ่พันบัวโทนเนี่ยที่ลูกเขาเป็นผู้ใหญ่บ้านสืบต่อจากผู้ใหญ่พันเนี่ยก็คือเป็นคนตั้งรกรากหมู่บ้านหนองหลัวนะคะแล้วก็ลาวเวียงอีกกลุ่มหนึ่งก็ไปตั้งหมู่บ้านบ้านโคกกระต่ายหมู่ 7บ้านโคกกระต่ายเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าวิถีชีวิตพวกเนี้ย
อืมอืม บ้านโคกกระต่าย อืม
เขาจะรักบ้านเนาะเราจะเห็นได้แกนนำคัดค้านไม่เอาโรงไฟฟ้าก็จะคนกลุ่มนี้นะคนกลุ่มนี้เนี่ยแต่ว่าทางหมู่4นะคะทางหมู่4บ้านห้วยบาเนี่ยก็ประชากรเนี่ยโดยมากเนี่ยมาตั้งถิ่นฐานนี่ก็คือมาจากคนจีนนอกอะนะคะเขามา
ค่ะ อืม อืม
แบบว่ามาทางเรือเนี่ยพอมาอยู่อยุธยาแล้วเขาก็เดินเรือค้าขายไปเรื่อยเขามาเห็นทำเลตรงนี้เป็นทำเลที่ดีนะคะตระกูลฉัวตระกูลเนี่ยมีน้ำมีทำเล
อืม มีน้ำมีอะไรสมบูรณ์ มีน้ำที่ไหน
เขาก็เลยเป็นตระกูลแรกเลยของ พ่อของนางเฮียฉัวตระกูลเนี่ยนะคะก็
อืม
มา จับจองที่แล้วก็มาตั้งรกรากแล้วก็คนส่วนใหญ่ที่มาอยู่เนี่ยโดยมากก็จะเป็นคนจีนนะคะที่หมู่สี่เนี่ย
ค่ะ
แล้วก็ญาติกันแต่งงานกันไปก็บางคนก็จะมาจากทางหนองนกชุม
อืม
นะคะเพราะว่าสมัยก่อนมีสงครามโลกเนี่ยระเบิดมันทิ้งใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
เออหนูเคยจำเขาเล่า
มันก็จะมาอยู่กันก็คือ รวมกันอยู่ด้านนอกๆเพราะว่าหนีระเบิด
อืม
ก็ทำให้ชุมชนบ้านห้วยบาเนี่ยมีขึ้นนะคะแล้วก็กลุ่มทาง หมู่ห้าของตำบลหนองกบเนี่ยก็เป็นลาวเวียงส่วนหนึ่งเพราะมาจากหนองโนนะคะนายสุดสุขธรรมาเนี่ยเป็นพ่อของนายสุดเนี่ยนายสุดนายบุญเนี่ยก็คือเป็นต้นตระกูล เป็น ญาติของกำนันดารุณีนุ่มร่อนทุกวันนี้นะคะนี่ก็ต้นตระกูลแต่ว่าพวกนี้ไม่ค่อยรักบ้าน <laughs> เพราะ เราจะเห็นได้ว่าแนวทางวิธีการต่อสู้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็จะไม่ค่อยเห็นภาพนะคะไม่ค่อยเห็นภาพ
แล้วประวัติหรือตำนานเหล่านี้ หนูเองในฐานะคนที่นี่หนูก็ไม่เคยได้มีใครเล่านะคือได้ยินผ่านหูเล็กน้อยว่าเออมันมีสงครามโลกอะไรเงี้ยสมัยรุ่นลุงรุ่นยายอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้สนใจนะเมื่อก่อนก็คือรู้แค่รู้แต่พอฟังนะตุ้ยเล่าเนี่ยโอ้โหมันทึ่งมากเลยกับประวัติศาสตร์บ้านเราซึ่งมัน
ค่ะ
ส่วนหนึ่งก็คือเราก็ไม่ดีด้วยที่ไม่ได้ศึกษาตรงเนี้ยนะคะแล้ว เมื่อก่อนนะถ้าเทียบถึงวิถีชีวิตพูดถึงทรัพยากรพูดถึงความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่ตรงเนี้ย
คือถ้าพูดถึงวิถีชีวิตแต่ก่อนเนี่ยเป็นวิถีชีวิตที่เรายังเห็นภาพความอบอุ่นเนาะว่าพ่อเนี่ยเป็นสารวัตรกำนันนะคะที่เราเห็นว่าไอ้ความเอื้ออาทรกันเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเราเด็กๆเนี่ยเราจำได้ว่า เวลาทำกับข้าวเนี่ยเนาะเขาก็จะส่งกันนะ
อืม
หน้ากวนพยาศาสตร์เนี่ยทุกคนก็จะส่งกัน
เออใช่หนูทันนั่นน่ะเขาเรียกศาสตร์กันไปศาสตร์กันมาเออ
นะคะจะส่งกัน ฮะแล้วก็ การเอาแรงกันเนี่ยไม่ว่าจะเกี่ยวข้าวดำนาถอนกล้าหรือแม้แต่ปลูกบ้านหรือทำบุญอะไรก็แล้วแต่งานแต่งงานบวช
ลงแขก อืม
อะไรอย่างเงี้ยนะเราจะเห็นว่ามันเป็นการช่วยเหลือกันนะคะ
อืม
ช่วยเหลือกันมีอะไรก็เอาไปช่วยกันแต่สมัยนี้ทุกอย่างเนี่ยก็คือต้องใช้เงินทั้งนั้น
ต้องใช้เงิน
นะคะเนี่ยเพราะฉะนั้นเราคิดว่าไอ้สังคมที่มันเอื้ออาทรเกื้อกูลกันสมัยก่อนเนี่ยมันหายไป
ค่ะ
นะคะแต่มันก็ยังมีพอหลงเหลืออยู่บ้าง
ค่ะ
นะคะก็คือความสัมพันธ์ระหว่างคนที่มีความสำคัญกันรักกันสนิทสนมกันอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ แต่มันน้อยลงอืม
ก็ยัง แต่ว่าน้อยลงภาพนั้นแทบจะไม่เห็นเลยนะคะแต่เรื่องความอุดมสมบูรณ์เนี่ย
อืม
เราก็เห็นภาพนะว่าสมัยก่อนเนี่ยถ้าหน้าน้ำหลากเนี่ยนะปลาเยอะแยะมากมาย
อืม
นะคะทุกวันนี้ก็เหมือนกันเราถึงบอกว่า เรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันเป็นหัวใจสำคัญเนาะแต่ว่าชาวบ้านเราทุกคนไม่ค่อยได้ใส่ใจเรื่องนี้
ค่ะ
นะคะถือว่า มองมันไกลตัวหรือยังไงก็ไม่รู้อะเนาะเราจะเห็นได้ว่าอย่างชาวนาเนี่ยใช้เคมีเนี่ยเนาะปลาไม่ค่อยมีนะแต่ว่า
ค่ะ
ถ้าผืนนาตรงไหนที่มันรกร้างว่างเปล่า
นี่จะปลา
ปลาจะเยอะมากเลยถามว่ามันมามันเป็นไปได้ยังไง
นี่แหละ อืม
เราก็เห็นตอนน้ำหลากเนี่ยเวลาเขาไปลงข่ายตอนตรงที่
ก็ได้ปลาเยอะ
ตรงที่แบบว่าไม่ได้ทำนาเลยเนี่ยนะโอ้โหเขาจะได้ปลาเยอะมากเลย
อืม อืม
นะคะแม้แต่ว่าไม่ใช่น้ำหลากก็เหมือนกันเขาจะไปลงข่ายปักเบ็ดเนี่ยแถวนั้นจะมีปลาเยอะเราถึงบอกไอ้ความอุดมสมบูรณ์ทางชีวภาพเนี่ยทุกวันนี้มันก็ยังหลงเหลืออยู่นะ
อืม
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็อยากจะรักษาตรงนี้ไว้ให้ลูกให้หลานนะเพราะว่าจริงๆแล้วป้าตุ้ยเนี่ยคิดว่า
ค่ะ
มันผืนนาเราเนี่ยมันเหมือนซูเปอร์มาร์เก็ตดีๆนี่เอง
อืม
เราสามารถที่จะไป หาอะไรก็ได้ที่จะมาเป็นอาหารของเราเนาะปลาเอยกุ้งเอยผักบุ้งอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ทุกอย่างอ่ะมันเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตของชาวบ้านเราความอุดมสมบูรณ์
ค่ะ จริงๆอ่ะรุ่นนะตุ้ยรุ่นหนูก็พอรู้บ้างก็พอทันนะเนาะ
ค่ะ
คือเคยเห็นนะมันเป็นยุคที่เกิดความเปลี่ยนแปลงค่อนข้างชัดนะหนูก็30ปลายปลายกลางๆปลายๆแล้ว เมื่อก่อนหนูไปโรงเรียนยัง กินกุ้งฝอยผัดหวานให้แม่ผัดให้ไปกินใส่ของก้าวไปกินเนาะ
ค่ะใช่
สมัยเรียนมัธยมอ่ะแต่เดี๋ยวนี้มันไม่มีแล้วอ่ะ ในมุมที่น้าตุ้ยทำงานระดับประเทศ ทำงานเป็นกรรมการไปเห็นไปต่างประเทศก็ไปมาแล้วไปบ้านนู้นเมืองนี้ไปเป็นกรรมการหลายๆชุดอะนะคะ แล้วกลับมามองบ้านตัวเอง แล้วตอนนี้เท่าที่หนูรู้ก็คือว่าน้าตุ้ยก็ยังทำงานกับทีม เกี่ยวกับเรื่องชุมชนเรื่องของวิถีชีวิตเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ ค่ะ
อย่าง องค์กรอะไรนะ อนุรักษ์วิถีเกษตรกรรม
ค่ะ
ตอนเนี้ย ไม่ทราบว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีบทบาทหรือว่าทำงานในด้านไหนบ้างอะค่ะ
อ๋อจริงๆแล้วน้าตุ้ยเนี่ยทำงานเนี่ยตอนนี้คือมันจะเป็น แนวแนวที่จะไปคิดถึงเรื่องยุทธศาสตร์มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
เวลาไปอยู่ในระดับประเทศเนี่ยก็จะไปคิดถึงเรื่องยุทธศาสตร์แตะเรื่องนโยบายอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่า เรื่องการขับเคลื่อนแถวที่บ้านเราเนี่ยเราบอกว่า มันยังเป็นอะไรอีก อีกนานน่ะเนาะเพราะว่าส่วนหนึ่งมันอยู่ที่คนนะคะอยู่ที่ใจ วันนี้ถ้าคนเราเนี่ยใจไม่เปิดในเรื่องการพัฒนาเนี่ยน้าตุ้ยว่ามันเป็นเรื่องอะไรที่ยากมาก
ยากมาก
ยากมากค่ะ
เรื่องใจเรื่องใหญ่
เรื่องใจเรื่องใหญ่ใจเนี่ยต้องเปิดซะก่อนถ้าใจไม่เปิดเนี่ยพัฒนายาก
แล้วถ้าเท่าที่มาร่วมเรื่องของโรงไฟฟ้า